ผมว่าตั้งแต่ Epic Ghost Camp มาผมว่าที่เนี่ยโหดที่สุดคือวันนี้ผมจะมายืมเครื่องผีของพี่น้ำหนึ่งพอดีว่าบ้านผมไปอันเนี้ยคือแบบโหดมาก
คือผมว่าเลือกปลูกต้นตะเคียนก็คือเนี่ยต้นตะเคียนหมดเลยครับใช่ครับ ตรงฝั่งเนี้ยครับพี่มันจะมีหน้าต่างก็คือเป็นคนเขย่า มีคนเห็นคนเดินอยู่ตรงเนี้ยพี่ประมาณ2 คน
เฮ้ยแถวนี้ทุกคนแถวนี้อยู่ตรงนี้อ่ะอยู่ตรงนี้เลย
ตอนนี้นะคะเราก็ให้ทุกคนเข้าประจำที่เรียบร้อยแล้วเรา
เฮ้ย พี่มันลองนี่
ฮะ
โอเคเข้าใจ
ป่ะ
พี่ตัวสั่น
ที่แรกผมว่าพี่ตองเดินมาข้างหลัง
แชมป์ขึ้นบนก่อน
ป่ะไปข้างบนป่ะ
เดี๋ยวจะย้ายแชมป์ขึ้นไปเพราะว่านี่ค่ะน้องเขาอยู่บริเวณนี้กันนี่แล้วมันแบบว่าไกลเขามากนะคะก็เลยหลบให้เขาแล้วกัน โอเคทุกคนคะตอนนี้นะคะก็ย้ายน้องแชมป์ขึ้นไปนอนข้างบนนะคะจากที่เมื่อกี้ไปหานะคะเขาก็บอกว่าอาจจะไม่ได้เห่าแชมป์นะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไว้คุยกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราให้นอนนะคะแล้วสักครู่ก็จะแบบว่าถามว่าแบบแต่ละคนอะไรยังไงบ้าง กีนเป็นไงบ้างคะ
ไม่ค่อยจะดีเลยค่ะ
โอเคค่ะถ้าไม่ไหวก็บอกนะคะ
ได้ค่ะ
แชมป์ย้ายที่นอนเราเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ยังไม่รู้สึกเลยแต่ไอ้เครื่องเนี่ยครับ ผมเอาเข้าไปใกล้ตู้แล้วมันขึ้น3 ขีดนะครับ
ว้าว
ตู้เสื้อผ้าใช่ไหมพี่
ในตู้เสื้อผ้าหรือตู้ไหน
ตู้กระจกครับผม
อ๋อตู้ตรงกระจก
ตู้เครื่องแป้ง
ตู้เครื่องแป้งทำไมของยากกว่าพี่
ของยากกว่าค่ะ ของแป้งเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้รู้สึกเหมือนหมาเข้าใกล้หนูมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยพี่
หมาเห่าแป้งป่ะแบบแป้งเห็นป่ะว่ามันแบบเห่าเราหรือเปล่าอะ
มันมีบางตัวหันไปทางอื่นค่ะ
หันไปทางไหนแป้ง
ส่องไฟฉายดูแล้วมีหันมาทางโน้น2 ตัวแล้วก็อยู่แถวๆริมแม่น้ำค่ะ
โอเคค่ะภานุเป็นไงบ้าง
ผมคือไม่รู้สึกอะไรเลยครับผม คือแค่ได้ยินเสียงสังกะสีไม้ลั่นปกติฮะไม่ได้ยินเสียงอะไรครับ
ภานุเดี๋ยวเขาเปลี่ยนพี่โก้เข้าไปนอนแทนนะ
ทำไมอ่ะ
ภานุไม่มีเซนส์ไง
อีกแป๊บนึงเผื่อแบบนั้นอุตส่าห์มาแป๊บนึงขอนอนก่อนแป๊บนึง
โอเคค่ะคือตอนแรกนะคะกะจะเปลี่ยนพี่โก้เข้าไปนอนเพราะว่าพี่โก้เขามีเซนส์แต่ว่าภานุอ่ะมันแบบว่าเป็นคนค่อนข้างจิตแข็งนะคะก็เลยแบบจะไม่ค่อยอะไรอย่างนี้แต่ภานุยืนยันว่าขออีกสักแป๊บนะคะ
มีแต่ไม่แรงเท่าน้องกีนนะครับน้องกีนเขาของจริง
อืม อืม
ตรงนั้นเลยใช่ไหมพี่
พี่ดิมครับ
ว่าไงแชมป์
ตรงแชมป์อะเจอ
ผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินบนหัวพี่เอกอะครับ ไอ้ตรงเก้าอี้อะครับผม
นอกบ้านเหรอแชมป์
ในบ้านครับ
คือพี่ไม่ยินเสียงเลยนะแชมป์
ไม่ยินจริง
จริงเหรอแต่พี่ไม่ได้ยินเสียงเก้าอี้อะไรเลยนะคือเมื่อกี้นอนอยู่คือแบบไม่รู้สึกสะดุ้งไม่รู้สึกอะไรเลยมันเป็นเสียงยังไงวะ
เป็นเสียงคนเดิน2-3 ก้าวครับตรงเก้าอี้อะครับ
แต่ส่วนตัวผมไม่ได้ยินนะแบบไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ
เขาว่าภานุออกมาดีกว่าเดี๋ยวให้พี่โก้เข้าไปนอน <laughs> เขาจะได้รู้สึกเหมือนกัน
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราจะส่งพี่โก้เข้าไปแทนนะคะเพราะว่าเขามีความรู้สึก ทุกคนคะตอนนี้ก็คือเอาภานุออกมาอยู่ข้างนอกแทนนะคะแล้วก็ส่งพี่โก้เข้าไปเพราะว่าเอ็งไม่รู้สึกอะไรเลย
คือเมื่อกี้ที่แชมป์บอกได้ยินเสียงคนเดินไปดูฟุตได้เลยผมยังนอนนิ่งอยู่เลยอ่ะคือแบบผมไม่ยินเสียงอะไรเลยเว้ย
ตองครับตอง
เล่นมือถือ
ตองครับตอง
ครับ
ว่าไงครับ
บ้านข้างๆมีคนอยู่ไหมครับ
ไม่มีครับ
ตรงหัวนอนตรงหน้าต่างเหรอ
ไม่มีใครอยู่เลยพี่นานแล้วด้วย
ฝั่งที่พี่หันเท้าไปให้อะ
ทำไมอ๋อ แต่ผมไม่เห็นเลย
ไม่มี
อ๋อเจออะไรก็จำไว้แล้วเดี๋ยวคุยกันค่ะไม่มีค่ะ
นะ
โอเคครับ
พี่โก้ไปคือพี่โก้เจอคือผมนอนอ่ะผมก็มองไปบ้านตรงนั้นนะก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยคือปกติ
คือกินเล่าให้ฟังตั้งแต่มาถึงแล้วบ้านหลังนั้นนะแต่ว่ายังไม่ได้แบบว่าลงรายละเอียดเพราะว่าไม่ควร
อืม
พูด
อืม
อะไรอย่างนี้ก่อน
ไม่ได้ทัก
ไม่ควรพูดตอนนี้โอเค
ใช่
ไม่ควรทัก
ยังไม่ได้ฟังใช่ป่ะคือน้องกีนบอกว่าบนบ้านอะไม่เป็นไรบนบ้านไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลยเพราะว่าคุณปู่อะใจดี
อ่า
อืม
เขาบอกว่า
อ่าใช่อ๋ออ๋อกินพูดว่าใจดีเหรอพี่
ใช่กีนบอกคุณปู่เขาใจดีมากคุณปู่เขาคุ้มอยู่กีนพูดคำนี้
ใช่เพราะ
แล้วคุณ
อืม
ว่าตอนใช่พอตุน
ปู่อะ เดินอยู่แถวนี้นี่ตรงนี้
อ๋อที่ประจำเขา
ตรงนี้เลย จริงเหรอ
ใช่
ได้ยินครับ ได้ยิน
มีใครเดินข้างล่างไหมคะ
ได้ยินอยู่ไหมครับแป้ง
ผมได้ยินชัดเลยครับได้ยินเสียงปุ๊บ ปุ๊บ
อะไรนะคะ
เนี่ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ข้างล่างเหรอแป้ง
ข้างล่างไม่มีใครนะคะพี่ไม่มีใครเลยไม่มีใครเดินอะไรเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวไว้คุยกันช็อตนี้เหมือนจะรู้สึกพร้อมกันทั้ง3คนเลยนะคะ
ใช่เดี๋ยวรอพูดดีกว่าเพราะตรงนี้มันอยู่ในกลางเขาอะไรเลยนะมันอาจจะอันตรายรอไปพูดที่บ้านดีกว่าเนาะ
คือมันชนบทมาก
ตอนนี้คือเป็น Epic Ghost Camp ที่เดือดมากครับที่แบบมาได้แบบสุดยอดมากยูทูบเบอร์อยู่ในเมืองไงอันนี้ยูทูบเบอร์อันนี้ทีมงานล่าสุดอยู่ในเขานะฮะ
ใช่ใช่ <laughs>
ได้ยินไหมใช่ไหม มีคนเข้าห้องน้ำเหรอ
เกิดอะไรขึ้นคะข้างบนคุยกันอยู่
ไม่มีพี่
มีคนเข้าห้องน้ำเหรอครับ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
พี่ชายพี่ทับทิมนี่คือเขามีเซนส์หรือว่าอะไร
ใช่คือมันเริ่มจากตอนแรกอะเขาแบบตอนช่วงที่เขาบวชอะเขานั่งสมาธิบ่อย
อืม
แล้วช่วงนั้นแหละค่ะที่เขาแบบเริ่ม
อืม
แบบรู้สึกโน่นนี่นั่นแล้วแบบหนักๆอะตอนแรกอะที่แบบว่าที่แบบตอนบวชอะช่วงนั้นอะช่วงที่แบบนั่งสมาธิอยู่อะก็รู้สึกหนักเลย หลังจากนั้นพอสึกออกมานะคะก็ไม่ค่อยได้ทำแล้วทีเนี้ยก็รู้สึกเป็นบางช่วงแล้วตอนเนี้ยก็จะแบบลดลงแล้วแบบว่ารู้สึกเป็นบางช่วงบางช่วงที่แบบรู้สึกก็จะแบบรู้สึกเยอะ
ลางๆลงไป
ใช่แต่มันลางลงค่ะ
ได้ยินไหมใช่ไหม มีคนเข้าห้องน้ำเหรอ
เกิดอะไรขึ้นคะข้างบนคุยกันอยู่
ไม่มีพี่
มีคนเข้าห้องน้ำเหรอครับ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
พี่ชายพี่ทับทิมนี่คือเขามีเซนส์หรือว่าอะไร
ใช่คือมันเริ่มจากตอนแรกอะเขาแบบตอนช่วงที่เขาบวชอะเขานั่งสมาธิบ่อย
อืม
แล้วช่วงนั้นแหละค่ะที่เขาแบบเริ่ม
อืม
แบบรู้สึกโน่นนี่นั่นแล้วแบบหนักๆอะตอนแรกอะที่แบบว่าที่แบบตอนบวชอะช่วงนั้นอะช่วงที่แบบนั่งสมาธิอยู่อะก็รู้สึกหนักเลย หลังจากนั้นพอสึกออกมานะคะก็ไม่ค่อยได้ทำแล้วทีเนี้ยก็รู้สึกเป็นบางช่วงแล้วตอนเนี้ยก็จะแบบลดลงแล้วแบบว่ารู้สึกเป็นบางช่วงบางช่วงที่แบบรู้สึกก็จะแบบรู้สึกเยอะ
ลางๆลงไป
ใช่แต่มันลางลงค่ะ
ข้างในมีใครเดินหรือว่าขยับอะไรไหมคะแบบ ลุกแบบหมุนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อผมนั่งครับผมนั่ง ผมรู้สึกว่ามี คนมองมาจากหน้าประตู ที่ไม่ได้ปิดตรงเนี้ย
แชมป์ออกไปดูได้ไหมเดินออกไปดูได้ป่ะ
แชมป์ไปดูได้ไหมเอกบอก
แชมป์ลองเดินไปดูดิ
ที่มีไฟฉายแต่
คืออย่างที่บอกคือแบบว่าบ้านตองพอมันลุกหรืออะไรมันเป็นไม้แผ่นใช่ป่ะมันก็คลื่นบรึ้มบรึ้มไปหมด get ไหม
มันถึงกันอะมันเป็นไม้แผ่นเดียวกันใหญ่ๆ
ลั่นแบบลั่นทั้งบ้าน
ใช่ใช่
ขอโทษครับข้างล่างช่วยเบาเสียงหน่อยครับเสียงมันเข้ามาข้างใน
เสียงเรา
เสียงเราทำการเบานะฮะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราลองเงียบนะฮะเราลองฟังพวกเขาว่าจุดเห็นอะไรบ้างนะครับ
ใช่คือเขาแบบให้เราเงียบเพราะเขาอยากโฟกัสแล้วนะทุกคน
โอเค
แล้วพอเขาอยากโฟกัสเขาก็จะรู้สึกมา
โอเคครับ
พี่ทีม
ว่าไงแชมป์
ผมได้ยินเหมือนของขยับในห้องที่ล็อกไว้
คือมาพักกับพ่อแม่ก็มีมาเปิดกันเลยไม่กล้าเปิดเพราะคุณยายเรา ห่วงของโอเคครับ
ไม่ได้เปิดมา5 ปีแล้วแชมป์
ผมได้ยินไม่ มันเหมือนแบบ นั่นแหละ
ได้ยินพร้อมแชมป์เลยเหรอ
ใช่ครับได้ยินพร้อมกัน
อาจจะเป็นไม้ลั่นในห้องก็ได้ค่ะ ช่วยได้สุดแค่นี้ก่อน
ไปข้างนอกเขานอน
คือกีนบอกว่าอะไรนะ
ข้างนอกเขาเข้ามาใกล้แล้ว อุ้ยทุกคนขนลุกไม่ได้แล้วค่ะลุกกลับไหม เขาไม่ไหวแล้วอ่ะ
ใครครับทีมเหรอ
เขารู้สึกไม่ดีเลย ไม่คืออย่างนี้เขาเล่าให้ฟัง ข้างนอกที่น้องทุกคนเล่าคือเขามองด้วยแบบคอมเมนต์ เขามองคอมเมนต์
คือแบบหนูรู้สึกว่าแบบ อยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วอะ
โอเคครับเดี๋ยวหยุดก่อนนะหยุดก่อนนะครับโอเคครับผม
เดี๋ยวเราอาจจะถ่าย
แค่รู้สึกว่าโอเคเบรกก่อนนะเบรกก่อนโอเคเบรกก่อนนะเบรกก่อนนะครับเบรกเลย แป้งก่อนเดี๋ยวเราไปแป้ง
อย่าวิ่ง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 ใจเย็นใจเย็น
ตอนนี้ครับผมว่าก็อย่างที่บอกเดี๋ยวเราไปพูดที่บ้านดีกว่าก็ผมเชื่อว่าน้องๆเจอเยอะใช่ไหม เจอน้องๆเจอใช่ไหมโอเคครับเดี๋ยวไปคุยที่สตูตอนนี้เรามูฟก่อนฮะเรากลับก่อนเพราะว่าตอนนี้น้องๆพูดไม่ได้เพราะว่าจงใจเสียอยู่เดี๋ยวกลับที่สตูก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวไปคุยกัน โอเคโอเค
พูดได้ปะวะ
ไม่เราไปพูดที่สตูพี่โอเคครับโอเคเดี๋ยวว่ากันโอเคครับผม
เฮียโหดจริงว่ะ
หลังจากที่เรากลับมาจากบ้านน้องตองฮะก็คือแบบทุกคนไม่ไหวอย่างที่บอกนะฮะก็คือเดี๋ยวเอาตัวผมก่อนแล้วกันตัวผมก็ไม่ได้อะไรมากครับเป็นคนที่ใส่พานะฮะ <laughs> ด้วยที่ว่าเสียงหมามันดังมากมันเห่าแล้วก็มันได้ยินเสียงฟังเสียงฝนปรอยๆแล้วก็ด้วยที่ว่าเวลาขยับตัวนิดนึง
ไม้ลั่น
ผมรู้สึกไม้มันแอดตลอดเวลาผมอะไม่รู้สึกถึงอะไรเลยผมอันนี้พูดแบบจริงๆไม่โกหกคือผมไม่รู้สึกถึงแบบมีเสียงเท้าเดินที่ไอ้แชมป์บอกไม่ผมไม่ได้ยินอะไรเลยสักอย่างได้ยินเสียงหมาเห่าแล้วก็แค่นั้นผมไม่มีอะไรเลยแค่รู้สึกว่าบรรยากาศน่ากลัวเฉยแต่อย่างอื่นคือผมไม่รู้สึกอะไรเลยครับอันนี้คือของผมนะผมประมาณนี้งั้นเดี๋ยวผมเรียกแป้งมาก่อนมาของแป้งเชิญครับมา
แป้งเจออะไรบ้างคะนอนอยู่เป็นจุดที่เรียกว่าหวาดเสียวเหมือนกันตรงใต้ถุนบ้าน
ใช่ ใช่ตอนแรกอ่ะไม่ค่อยกลัวเพราะว่าเห็นในแชมป์อยู่ข้างหลังไงพี่ไฟมันค่อนข้างสว่างใช่ไฟสว่างมากแล้วก็นอนไปตอนแรกไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่พอทีนี้ไอ้แชมป์ย้ายไม่มีใครอยู่
มันเห็นอยู่ไกลๆอ่ะ
ที่ทำอะไรในบ้านบอกมองไปมันเป็นป่ากับมีบ้านหลังนึงเป็นไงบ้าง
ใช่ทั้งป่าข้างหลังแล้วก็ด้านขวามือที่เป็นใต้ถุนบ้านอีกหลังหนึ่งอะพี่แล้วก็โซนหน้าบ้านเขาที่มันจะเป็นหญ้าแล้วก็มีโอ่งอุ้ยพูดแล้วขนลุกคือฝั่งเนี้ยฝั่งศาลบ้านพี่ตองใช่ปะไม่มีอะไรเลยแบบหันไปด้านเนี้ยคือแบบชิลมากเห็นบ้านหลังใหญ่แต่ว่าพอมองไปบ้านหลังใต้ถุนที่มันไม่มีใครอยู่อะมันรู้สึกเหมือนมีคนคอยแบบอย่างเงี้ย
ใครมาทำอะไรหน้าอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
อันนี้จากข้างล่างหรือจากข้างบนบ้าน
ใช่อันเนี้ยจาก ไม่ใช่จากข้างบ้านตรงนู้น
มันอยู่ข้างบนบ้านเขาหรือว่าข้างล่างใต้ถุนเหมือนกัน
ข้างนอก ไม่ใช่ใต้ถุนพี่ใช่ มันจะมีโอ่งหน้าบ้านเขาหนูจำได้แม่นเลยโอ่งหน้าบ้านที่มันเป็นโอ่งเล็กโอ่งใหญ่บ้านสมัยก่อนมันชอบมีโอ่งใช่ป่ะพี่
อืม
คือมันมีแป๊บนึงที่มันอย่างเงี้ย แล้วคือถ้าหนูนอนขดตัวอย่างเงี้ยพี่คือหนูจะโฟกัสไปด้านนั้นเลยอ่ะ
อืม อืม
แล้วคือเขามาแบบเนี้ยแล้วก็อยู่ดีก็หนูก็ดูคือหนูก็มองไปรอบๆไปอยู่ดีมันก็แบบ เงี้ยแล้วตอนที่กินบอกว่าตอนที่หนูกับกินบอกว่าพร้อมกันว่าแบบว่าจะไม่ไหวแล้วที่จะให้เลิกแล้วอะพี่คือกินบอกว่าข้างนอกเริ่มหนักมากแล้วหนูรู้สึกว่าทุกอย่างมันเริ่มเหมือนบีบบีบเข้ามาทั้งบนหัวที่เป็นทางไปที่ตะเคียนใช่ไหมพี่
อืม อืม อ่า
บีบเข้ามาแล้วก็ทางนู้นก็เหมือนมาแบบเหมือนกำลังจะเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ
เหมือน
กดดัน
วงในเกม Free Fire PUBG กำลังบีบเข้ามา
ใช่ใช่ เหมือนวงบีบอะพี่เหมือนบีบแบบ
ความกดดันไหมอ่ะ
แล้วพอกีนยิ่งบอกว่าพี่ข้างนอกเขาเริ่มมาหนูบอกใช่ข้างล่างคือแรงมากคือรู้สึกเหมือนแบบมันจะเข้าใกล้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะพี่
เชื่อไหมว่าผมอยู่ตรงนั้นอ่ะผมไม่รู้สึกอะไรเลยเว้ยพอพี่โก้ไปเนี่ยพี่โก้เขามีเรื่องจะเล่ามากครับพี่โก้เล่าให้ฟังหน่อยดิ
อันนี้พี่เล่าตั้งแต่แรกเลยนะตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้เริ่มถ่ายกันเลยจังหวะที่ไปเซ็ตกล้องให้แชมป์อ่ะ
อ่า
เกียนใช่ไหมพี่
จังหวะนั้นอ่ะใช่ที่ต้นตะเคียนอ่ะพี่หันแบบว่าสอดด้วยความซนไงก็สาดไฟฉายเล่นเขาบอกเฮ้ยอย่าส่องไปทางคลองนะสาดไปปุ๊บเจอเป็นเงาเด็กครับ
ตอน
ใช่อย่างแรกเลย
อืม
ผมเลยสะดุ้งแบบว่าเฮ้ยแชมป์แต่จังหวะนั้นไม่รู้กล้องได้ถ่ายอยู่ไหมนะแต่ผมกำลังจะพูดแต่ว่าแบบเฮ้ย
อ่า
ห้ามพูดนี่หว่าพี่ก็เลยแบบตั้งสติได้ก็เลยแบบหยุดชะงักก่อนแล้วก็ถอยโอเค
อ่า
หลังจากเหตุการณ์นั้นปุ๊บเราก็มานั่งมอนิเตอร์กัน
เรื่องการถ่ายทำเรื่องการถ่ายทำ
ใช่จังหวะมาถ่ายทำจังหวะมอนิเตอร์ก็ยังไม่มีอะไรจนกระทั่งแบบว่าแลกที่นอนกับเอกครับผมหลังจากที่เข้าไปแทนที่เอกอะยังไม่ทันได้ล้มตัวลงนอนเลยนะรู้สึกเลยว่าบ้านข้างๆบ้านตรงข้ามบ้านตรงข้างๆ
ข้างๆใช่ไหมพี่อ่า
ใช่ใช่มันมีเสียงเหมือนแบบเอามีดสับอะไรเหมือนแบบคนทำกิจกรรมอะไร
เฉาะมะพร้าวเหรอ
เหมือนเฉาะอะไรสักอย่างได้ยิน3 ครั้งแบบปักปักปักไม่แน่ใจว่ากล้องจับได้ไหมตรงนี้
เชี่
โอ
ใช่ใช่แล้วหลังจากนั้นสักพักนึงก็มีเสียงแบบเสียงตึงที่น่าจะได้ยินกันหลายๆคนอ่ะแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงน้ำหยดใส่อะไรหรือเปล่าเพราะช่วงนั้นมันมีฝนปล่อยๆใช่
ย้ ขนลุกเลยกู อาจจะเป็นเสียงฝนตกได้นั้น
ใช่หลังจากนั้นระหว่างที่นอนตะแคงหันหน้าเข้าหาห้องย่าของตองใช่จังหวะนั้นก็คือด้วยว่าอยากจะจับอาการว่าในห้องนี้มันจะมีเสียงอะไรมาหรือเปล่าทีเนี้ยเสียงจากฝั่งข้างหลังที่เป็นตู้อ่ะมันมีเสียงเหมือนแบบคนเดินแต่ไม่ได้เป็นเสียงไม้เสียงอะไรนะมันเป็นเสียงเหมือนกระดูกคนมันบดรืบเหมือนแบบคนแบบเดินกรอบอ่ะ
ครับ
อ๋อกระดูกลั่นเหรอ
ใช่เหมือนกระดูกลั่นแต่มันแบบ
<laughs> เฟิร์นชอบเป็น แบบแกรก
หลักๆที่ได้ยินก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็จังหวะสุดท้ายที่เจอก็คือจังหวะขึ้นรถกลับบ้านก็จะมีแวบๆหางตาซึ่งตอนมาไม่มี
เชี่ย
ก็เท่านี้ครับผม
จริงนะ
ก็ขอเล่าต่อเรื่องเงาเด็กต่อจากพี่โก้นะครับ
อ้าว
เฮ้ยก็เห็นเงาเด็กเหมือนกันนะ
จริงเหรอ
ผมอะเห็นเป็นเงาแอบอยู่หลังต้นไม้
อืม
มันจะมีในกล้องเห็น GoPro ว่าผมอะมีไฟฉายอยู่3 อันเลย
ใช่ใช่มัน
อืม
แล้วผมก็คือผมอะจะไม่หันหลังไปทางแม่น้ำเลย
มาถามมา
แล้วพอผม
คือแชมป์หันหลังให้แม่น้ำ
ใช่
ใช่เข้าบ้าน
หันหน้าเข้าบ้านโอเค
ใช่พอผมหันไปอ่ะมันจะมีต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วผมอ่ะเห็นว่าเงาอ่ะมันแอบอยู่หลังต้นไม้
เออ
อ่า
มันกำลังจ้องมองอยู่ผมก็มองมันทีเนี้ย
อืม
ผมคิดว่าสายตาผมฝ้ามัวเนี่ยแต่ผมก็เลยหลับตาแป๊บนึงแล้วผมก็เอามือบังไฟ
อืม
แล้วก็ส่องหยิบไฟฉายมาส่องสรุปว่ามันเป็นเหลือแค่เป็นเงาต้นไม้แค่ต้นเล็กๆประมาณหัวเข่า
อ่า
ก็เลยอ๋อน่าจะเงาต้นไม้แล้วเราตาฝาด
อ่า
นี้จบไปแล้วก็ผมอยู่ตรงนั้นไม่ได้เลยค
อืม
ือสติผมจะหลุดตลอดเลยว่ามันเดี๋ยวเสียงหมาเห่าเสียงเดินก็พยายามเสียงหยด
คือพูดง่ายๆของที่แชมป์อยู่อ่ะคือลมแรงและเสียงใบไม้มันมีเสียงตลอด
ใช่ แล้วผมจะแยกเสียงอ๋อโอเคเสียงน้ำหยดเสียงน้ำหยดเสียงหยดจนสุดท้ายพี่ทิมจะให้เปลี่ยนที่แล้วผมก็มองอยู่กล้อง
อืม
GoPro ผมคิดอ้าวผมเห็นละพวกพี่เดินมา
อืม อืม
อ่า
แล้วอยู่ดีก็มีคนเดินเลยนะเป็นเสียงคนเดินผมแยกออกว่าไหนเสียงหยดน้ำไหนเสียงคนเดินเดินไป 3 ก้าวอ้อมหลังต้นตะเคียนที่หลัง
อ่า อ่า
GoPro อยู่แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมเลยเอามือบังแล้วก็มองนึกว่าพี่ทีแรกว่าพี่ตองมาแกล้งแต่สรุปว่าไม่มีใครอยู่นู่นกันหมดเลยทีนี้อ่ะอันเนี้ยชัดเลย
อืม อ่า
อ๋ออันนี้ผมจำได้คือตอนเนี้ยตอนที่ผมมันเป็นคนเดินมาคนแรกตอนที่มาหา
อืม
อืม
แชมป์ผมมามองแชมป์แต่จ้องเลยว่าเฮ้ยน้องมันเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าน้องมันน่ะสีหน้ามันเริ่มกลัวแล้วเริ่มแบบเฮ้ย
เออ
อืม
มันนั่งอยู่อย่างเงี้ย ผมก็เลยแชมป์แชมป์กูอยู่นี่
<laughs> นิ่งไปเลย
อืม
แชมป์บอกเอ้าแล้วตัวมันสั่นแล้วบอกว่าเอ้าพี่ตองพี่มี่เดินอ้อมหลังผมไปเหรอบอกไม่กูนั่งอยู่กับมึงเนี่ยกูมาหามึงคนแรกเลย
พอขึ้นมาบนบ้านพี่คิมมาให้เครื่องหาผีมาเล่นแรกผมก็เวี่ยงไปเวี่ยงไปไม่เล่นแต่พอไปอยู่ตรงตู้อ่ะ
อ่า
มันขึ้น
อ๋อไอ้ตู้ที่ตองบอกว่าตู้ของยา
คือ ตู้เป็นตู้กระจกเหรอพี่
อืม
เพราะว่าผมก็เคมันขึ้นผมก็เลยเลิกเล่นไปแล้วอันนี้เหตุการณ์นี้ก็จบไปผมไม่กล้าเล่นละก็เหตุการณ์นี้ก็ผ่านไปจนสักพักหนึ่งได้ยินเสียงคนเดินบนหัวพี่เอก
อ่า <laughs>
เหมือนคนเดินบนบ้านอะตรงเก้าอี้ที่พี่เอกเล่าไปแล้วตอนแรก
อ่า
อ่า
แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมคิดว่าผมพี่เอกขยับตัวเพราะว่าถ้าใครพลิกกึ๊บคือได้ยินเสียงเลย
ใช่ไม้
อืม
บ้านไม้
มันลั่น
สรุปว่าพี่เอกก็ไม่ได้ยินผมได้ยินคนเดียวพอพี่โก้ขึ้นมาผมก็ได้ยินเสียงเดียวกับพี่โก้เหมือนกระแอมหรืออะไรสักอย่าง
อืมอืมอืมอะไรอย่างเนี้ย
แล้วก็ตอนที่เราจะเลิกกองแล้วผมกับพี่โก้ได้ยินเสียงเหมือนของร่วงหรือของหล่นหรือมีของขยับในห้องที่ล็อกไว้พร้อมกันเลยว่าได้ยินเสียงมาจากห้องนั้นอ่ะ
อ่า อ่า อืม
ห้องว่าง
แต่มันมีช็อตหนึ่งอะที่พี่นั่งมอนิเตอร์อยู่ข้างหน้าแล้วตอนที่พี่โก้ขึ้นไปแล้วอะพี่ได้ยินเสียงเหมือนมีคนแบบทำเสียงแบบทุ้มๆประมาณอืมอืมประมาณเนี้ยสามคำแบบอืมแล้วพี่ก็แบบ
อืม ยิน
ขนลุกเลย
นิ่งไปเลยเว้ยแล้วพี่ก็ชูสองนิ้วให้กล้อง
อันนี้ อันนี้ยูทูบเบอร์อันนี้ทีมงานล่าสุดอยู่ในเขานะฮะ
แล้วก็หมดแล้วครับผมแล้วก็ไปตอนที่เราขอขมา
อ่าอ่า
อืม
ตอนขอขมาผมเห็นเลยว่าบ้านตรงข้ามอ่ะ
อ่า
เป็นคุณลุงยืนอยู่อาจจะแสงไฟของเฟิร์นก็ที่สาดเข้ามาทำให้ผมเห็นภาพเบลอก็ได้อันนี้ในทางอันนี้ก่อนนะพี่แต่ถ้าทางนั้นก็คือเขามายืนเหมือนเขารับรู้หรือว่ามาเดินดูเฉยๆก็ได้
อืม อ่าอ่าอ่า
อันนี้ผมก็เลยไม่ปักใจเชื่ออาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่ผมตาฝ้ามัวแล้วกันนะครับทุกคน
อืมอืม
อ่ะเริ่มตั้งแต่แรกตั้งแต่อ่ะยังไม่ถ่ายเลยเจออะไรยังไง
ใช่ ก็คือหนูเดินเข้าไปในบ้านเหมือนเราก็ไปเตรียมตัวเซตของเซตอะไรกันอย่างงี้ใช่ไหมคะก็คือหนูรู้สึกเหมือนแบบมีคุณตาคนหนึ่งหรือใครคนหนึ่งน่ะเดินอยู่ประมาณบริเวณห้องน้ำอะ
อ่า อ่ะหน้าห้องน้ำอืม
เดินอยู่ข้างหน้าใช่ตรงทางขึ้นมาบ้านอะแบบเดินไปก็เดินมาแต่คือเขามาดีอันนี้คือหนูรู้เลยว่าแบบที่เนฟอยู่ในบ้านนะคือดีแต่พอตอนที่หนูลงไปเซตข้างล่างแล้วแบบเดินไปเรื่อยๆตรงต้นตะเคียนต้นอะไรอย่างเงี้ยพี่คือแบบหนูรู้สึกถึงพลังแต่ลบๆทั้งนั้นเลยอะ
อ่า อืม
แล้วหนูก็แบบหนูตอนที่หนูเห็นอันแรกเลยอะ ก็คือตรงบริเวณเนินมันจะเป็นต้นขนุนนะพี่ใช่ตอนแรกหนูก็แบบเฮ้ยหรือว่าขนุนวะคือก็ไม่ใช่อันนั้นน่ะหนูเห็นจะๆเลยว่าเป็นแบบผู้หญิงอะมันเป็นเหมือนคนสมัยเก่าอะมันคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรอะพี่เหมือนกับน้ำอะ
อ่าฮะ อืม <laughs>
พี่พายหรืออะไรวะ
ใช่ ใช่
กับปะ
ผีพาย
ไม่ใช่พี่คืออย่างนั้นอะเขาก็มองแบบ
อืม
ไม่ได้มองแบบดีอะพี่เขามองแบบดูเหมือนแบบ
เขาไม่ชอบเนี่ย
มันใช่แล้วก็ยิ่งใต้ถุนบ้านนะพี่คือหนูเห็นแบบหลายเลยอะ
ใต้ถุนบ้านข้างๆที่แป้งเห็น
ใช่คือเป็นผู้ชายทั้งนั้นเลย เหมือนมีคนเฝ้าอะพี่ใช่พยายามไม่อยากพูดอะไรหนูก็เลยแบบนิ่งๆไว้เพราะหนูก็กลัว <laughs> แล้วไอ้ตรงที่พี่แชมป์นอนอะเขาอะไม่ได้เห่าพี่แชมป์แค่คนเดียวเขาเห่าผู้หญิงคนนั้นด้วย
เออ เออ ผู้หญิง
ใช่เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นคืออยู่ต้นขนุนตรงนี้แล้วพี่แชมป์ก็นอนตรงต้นตะเคียนตรงนี้ใช่ไหมคะ
อืม
คือเขาใช่เขาอยู่ เขาอยู่บนเนินแบบแล้วยิ่งแบบตอนที่สุดท้ายตอนที่หนูแบบว่าเฮ้ยเริ่มเข้าใกล้มาแล้วอะคือเขามาอยู่อันหนูนอนตรงนี้
อืม
บริเวณตรงนี้ค่ะหนูที่พี่ทีมบอกฮืมฮืมใช่เขาอะฮืมฮืมอยู่ตรงนี้
ใช่เหรอ
ใช่ซึ่งหนูแบบตอนแรกหนูจะวอหนูคิดในใจแบบเฮ้ยจะพูดดีปะวะหนูก็แบบอยู่ๆจิ้งจกมันก็แบบว่าจึ๊กจึ๊กจึ๊กหนูก็แบบเออหยุดก่อนแล้วสักพักหนูจะพูดแล้วพี่ทีมลมนี่โหมเลยตอนแรกที่มันยังไม่มีลมมันลมแบบโหมแบบมาเยอะแล้วหนูบอกโอเคพี่ทีมหนูไม่ไหวหนูก็เลยวิ่งวิ่งเข้ามาแล้วอะ
อืม อ๋อ
ใช่ใช่
พายแล้วเขาไอ้นี่ป่ะแล้วเขาแบบมาในชุดไทยโบราณอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้ไทยโบราณเป็นชุดที่เป็นแบบเอาดีมันไม่ได้ขาวอะพี่มันจะพูดไงมันไม่ได้ดีขนาดเพราะมันที่หนูเห็นอะไม่ได้ทรงดีอะพี่
เออ
ใช่เป็นทรงที่แบบมืดๆหน่อยเหมือนแบบของอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณนี้ครับคือก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะก็ส่วนตัวผมมองว่าผมเป็นคนที่ในวิทยาศาสตร์นะในวิทยาศาสตร์คืออย่างที่บอกคือคิดว่ามันอาจจะเกิดต้นไม้หลายอันแล้วพอมันลมผ่านอ่ะการที่ลมผ่านต้นไม้มันจะมีเสียงอยู่แล้วครับมันจะมีเสียงอาจจะแบบเข้ารูต้นไม้อาจจะวู้มึมทุกอย่างมันจะเกิดได้เหตุผลหรืออาจจะเกิดตามที่น้องๆบอกได้แต่ส่วนตัวผมอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้อันนี้ผมพูดในมุมมองวิทยาศาสตร์นะอยากให้คนแบบเข้าใจทั้งสองฝั่งว่าเอ้ยบางคนอาจจะว่าเฮ้ยพวกมึงตาฝาดเฮ้ยผ้ามัวแต่สิ่งที่น้องๆเขาเล่าคือน้องเขาไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นแชมป์หรือพี่โก้อะไรคือทุกคนเนี่ยผมให้พูดสัตย์จริงหมดว่าเอ้ยอะไรให้พูดไงเพราะว่าสุดท้ายอ่ะคลิปนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างตัวผมเองผมไม่เจอผมก็บอกผมไม่เจออะไรเลยคลิปหน้าก็ไม่อยากค่อยอยากทำแล้วครับไปไหนคือแบบเอาจริงๆคลิปนี้คือแบบมันเกิดสุดวิสัยจริงที่แบบว่าเอ้ยเราอยากไปบ้านยูทูบเบอร์นะแต่แบบว่าอย่างที่บอกคือตอนนี้มันยังสถานการณ์มันกำลังจะดีขึ้นแต่เราจะมีไปบ้านยูทูบเบอร์ต่อครับแต่ว่าตอนนี้พอดีได้ยินเรื่องน้องของน้องตองแล้วมันน่าไปแล้วแบบมันไม่มียังไม่ทำ Epic Ghost Camp เลยเราเลยไปนะทุกคนนะเราไม่ได้จะไปสถานที่บ่อยๆเพราะว่าอย่างที่บอกมันอันตรายมากแต่เราก็ทำเพื่อคนดูแล้วสุดท้ายก็กลับมาอย่างปลอดภัยนะฮะทุกคนนะก็นี่ครับพระช่วยคุ้มครองผมนะฮะตอนนี้ก็ผมเชื่อไม่เชื่อกูก็ใส่พระก่อนนะฮะตอนนี้นะขอบคุณทุกคนมากครับเจอกัน EP หน้ารอดูครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ